สวัสดีครับ วันนี้มาช้อนปลากัดป่าอีสานนะครับ ก็ช้อนได้แล้วแต่พอดี มันไม่มีคนถ่ายให้ก็เลยขึ้นมากล้องก่อนนะครับ ดูนะครับ หางโพนะครับตัวนี้ เขียวเขียวเลย ช็อตนี้ได้มากี่ตัวไม่รู้ นี่นะครับ ได้ผู้มา3ตัวนะครับ ตัวนี้ใหญ่สุด โอ้ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับตัวนี้ ตัวโตมาก นี่นะครับ เห็นไหมเอ่ย ดูนะครับ เขียวมรกตเลยนะครับ ปลากัดป่าอีสานนะครับ นี่อีก2ตัวนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมช้อนต่อนะครับ แหล่งนี้เริ่มรู้ว่ามีตัวละ โอเคนะครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับมาดูอีกหนึ่งช็อตนะครับ เมื่อกี้ได้มา2ตัว ครับอยู่ในตะกร้า โอเค ตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ โอ้ ไม่เหลือแล้ว ใหญ่ครับตัวเมียครับเป็นไซส์ใหญ่เบิ่มเลย ครับ อีสานนะครับไซส์ใหญ่เลย นี่นะครับ ตัวเมียนะครับ เห็นไหม ไม่ดูชัดๆนะครับ อีสานตัวเมียนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอช้อนต่อครับ เสน่ห์ของการช้อนปลากัดนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากครับ เราก็จะได้เจอปลาอย่างนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นกระดี่ครับ แต่ผมว่ามันเลี้ยงสวยงามได้เลยแหละ เพราะมันมีลายจุดค่อนข้างสวยนะครับ นี่นะครับ สวยมาก เห็นไหมครับ โคตรสวยเลย น่าจะเลี้ยงใส่ตู้ได้ครับ โอเคตัวนี้ผมจะปล่อยมันไปนะครับ ที่นี่น่าจะมีเยอะอยู่ โอเคนะครับ ไปเลย ตัวผู้นะครับ อีสานไซส์สวยๆนะครับ โอเคนะครับ